เอาพวกเหรอ
ไม่ไม่แต่ที่แต่ที่ยังยังไม่ได้
ไม่ได้อยู่ในเขตรวมกันอยู่แล้ว
ไปซ้ายก็ได้ครับเดี๋ยว
ทำไมก็ยังไม่ถึงจังหวัด
ครับครับครับ มากันหลายรอบ
รีบถ่ายไปเดี๋ยวอีกหน่อยซ้อนกลาง ใกล้
หนึ่งสองสาม
ครับก็ มีความรู้สึกว่า ยินดีที่ ได้เข้ามา สมัครที่พรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ได้ รับการ เชิญชวนนะครับจาก ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นะครับเนื่องจากว่า ท่านนายกอบจ.ปทุมธานีเนี่ย นะครับท่าน เห็นว่ามีการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่นะครับ แล้วก็จะมีจำนวนสส เปลี่ยนแปลงไปนะครับ นั่นก็คือสสเขตเดิมเนี่ยทั้งประเทศนะครับสามร้อยห้าสิบเขต นะครับก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสี่ร้อยเขตเลือกตั้งนะครับ เสร็จแล้วสสของปฏิริษีเนี่ยก็จะน้อยลงเหลือหนึ่งร้อย คนนะครับต่อหนึ่งพรรค เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจังหวัดปทุมธานีก็มีเขตเลือกตั้งเพิ่มจากหกเขตเป็นเจ็ดเขตเลือกตั้ง นะครับท่าน คำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับปทุมธานี ซึ่งเป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่ พรรคเพื่อไทย นะครับให้ความเคารพนับถือแล้วท่านก็อยู่ใน ส่วนของรับผิดชอบนะครับพื้นที่ของ พรรคเพื่อไทยในจังหวัดปทุมธานีด้วย นะครับท่านก็เลยเชิญชวน นะครับให้มาสมัครเป็นสมาชิกนะครับของพรรคเพื่อไทยเอาไว้นะครับเพราะนั้น พี่น้องชาวลำลูกกาจำนวนหลายคนขณะนี้นะครับที่ ผมได้เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็มีพี่น้องนะครับ ที่สนใจการเมืองแล้วก็ มีความสนใจในพรรคการเมืองของเพื่อไทยเนี่ย นะครับก็ได้มาร่วมสมัครเป็นสมาชิกนะครับมาถึงวันนี้ก็อาจจะถึง สองร้อยห้าสิบ คนนะครับแล้วแล้วก็ยังมีผู้สมัครอื่นๆนะครับที่สนใจขอใบสมัครเพื่อที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย นะครับของอำเภอลำลูกกาของจังหวัดปทุมธานีเพิ่มเติมขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับเมื่อได้มาที่นี่แล้วก็ได้รับการต้อนรับนะครับคราวที่แล้ว นะครับจากท่านรองกิติรัตน์ณระนองนะครับรอง หัวหน้าพรรคเพื่อไทย และวันนี้ผมก็ได้ประสานกับ นายทะเบียนพรรคเอาไว้นะครับซึ่งขณะนี้ก็ได้ประชุมอยู่ข้างบนเพราะว่าวันพรุ่งนี้ยี่สิบแปดนะครับกันยายน หกสิบสี่นี้พรรคเพื่อไทยจะมีการประชุม ใหญ่ของพรรคนะครับที่ จังหวัด จังหวัดขอนแก่น นะครับก็เลย ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเจ้าหน้าที่นายทะเบียนของพรรคก็ประชุมอยู่ข้างบนแต่ตอนนี้เนี่ย เราก็ได้นำสมาชิกส่วนหนึ่งนะครับเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกนะครับของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ นะฮะซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสามสิบนะครับคนนะครับที่มาสมัครเพิ่มเติมในวันนี้ก็กำลังดำเนินการสมัครอยู่นะครับ
ดีครับที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของพรรคเพื่อไทยครับก็ ก็ยินดีที่จะทำงานร่วมกับคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้โอกาส ในการทำงานอีกครั้งหนึ่งครับถ้ามีโอกาสนะครับได้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ได้รับเลือกตั้งเนี่ย ก็จะทำงานให้เต็มที่ครับ
สวัสดีครับผมวิรัตแดงกลางสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับเขตสามลำลูกกาวันนี้นะครับมาให้กำลังใจ ท่านดรเกียรติศักดิ์ส่องแสงนะครับ ได้ที่เข้ามาสมัครในพรรคเพื่อไทยนะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับหลังจากรัฐธรรมนูญใหม่นะครับสถาบันพรรคการเมืองนะครับก็คงจะ มีไม่กี่พรรคน่าจะเป็นพรรคหลักที่จะช่วยเหลือพี่น้องพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริงหนึ่งในนั้นก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับพาท่านดรเกียรติศักดิ์ส่องแสงนะครับได้เข้ามาสู่พรรคเพื่อไทยในหลังคาพรรคหลังใหม่หลังใหญ่แล้วก็คาดว่านะครับจะร่วมบูรณาการในการสร้างสรรค์นะครับพรรคให้ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นตลอดจนนะครับนำสมาชิกพรรคทำสมาชิกพรรคให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อรับรองนะครับรองรับ การเลือกตั้งนะครับที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้านะครับยิ่งว่าพี่น้องประชาชนนะครับ ที่เห็นผลงานของดร.เกียรติศักดิ์ ส่องแสงนะครับที่ผ่านมานะครับแล้วก็เอามาพิจารณาในการเลือกตั้งครั้งต่อไปครับ
วันนี้ผมรู้สึกดีใจมากครับที่มาช่วยดรเพราะว่าดรแกเป็นคนทำงานเพื่อประชาชนดีมาก ในเขตคูคตครับผม แต่วันนี้ผมภูมิใจมากและมาสนับสนุนดร ทำงานเพื่อประชาชนในเขตปทุมธานีของเราเพราะท่านช่วยประชาชนมามากแล้วท่านดร
วันนี้ก็ รู้สึกว่าดีใจครับ ที่ได้ร่วมกันเดินทางมา ให้กำลังใจท่านดร.เกียรติศักดิ์ ส่องแสงนะครับก็มาให้กำลังใจท่านนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ
มาให้กำลังใจดรค่ะดรเขาเป็นเขารักประชาชนที่พื้นที่ที่เขาลงนี่เขาจะมีผลงานให้ประชาชนเห็นตลอด แล้วตัวดิฉันเองก็ชอบพรรคเพื่อไทย
ดรก็เป็นคนพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนดี ผมติดตามผลงานเขามาตลอดครับมาสนับสนุนดรครับ
ก็ติดตามผลงานแกมาตลอดนะคะเพราะแกช่วยประชาชนและไม่ทิ้งประชาชนทุกทุกทุกหน่วยงานที่แบบว่าเห็นแกแต่ท่านเห็นท่านคนเดียวเลยที่ลุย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 ให้กำลังใจแกค่ะรักท่านค่ะ รักด็อกเตอร์ค่ะ จ้ะ
วันนี้จะมาเป็นกำลังใจให้กับท่านดร.เกียรติศักดิ์ ส่องแสงโดยที่ท่านเข้ามาทำงานเพื่อชาวบ้าน
เพื่อพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ดีใจที่ได้ดรเข้ามาร่วมงานมาช่วยดูแลพี่น้องประชาชนเพราะท่านช่วยเหลือมาตลอด ทุกหน่วยงานท่านเข้ามาช่วยหมดไม่ว่าจะอาสาชุดไหนท่านก็เข้ามาช่วยประชาชนพี่น้องในชุมชนทุกชุมชนค่ะดีใจมากค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ค่ะวันนี้
ดีใจที่ท่านได้ท่านดรเกียรติศักดิ์ ส่องแสง มาทำงานในหมู่บ้านทุกชุมชน ช่วยเหลือไม่ว่าน้ำท่วมโควิด ท่านลงพื้นที่ตลอดเวลาช่วยเหลือประชาชนในรากหญ้าตลอดเวลาค่ะ
เราถึงอยากจะเราถึงอยากจะสนับสนุนคนทำงานนะคะดูแลที่ประชาชนถึงตัวและถึงรากหญ้าค่ะ